เสียงไก่ขันแจ้วแจ้วเนาะค่ะ จากรัฐเวสต์เวอร์จิเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ สวัสดีทักทายกับบรรยากาศยามเช้าๆจ้า ชีวิตในชนบทอเมริกามื้อนี้นะคะ ของน้องพิมมี่หลังจากที่ส่งลูกชายไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ากะมาให้อาหารไก่ค่ะพี่น้องคะแล้วก็เก็บไข่ไก่สดๆไว้ถ้าไปประกอบอาหารนำเนาะจ้าไปนำเสนอไปหั่นล่ะจ้ะพี่น้องคะถือว่านะคะแบ่งปันอีกหนึ่งเรื่องราวเนาะค่ะของการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน
เฮ็ดไป
เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศของวิถีชีวิตของคนไทยค่ะพี่น้องคะที่ได้อาศัยอยู่ในชนบทอเมริกาเนาะจ้าน้องพิมมี่ก็กำลังรดน้ำกระเทียมจ้าหัวกระเทียมที่น้องพิมมี่ปลูกเนาะจ้าก็กำลังงอกอย่างงามเลยล่ะจ้าอันนี้ค่ะพี่น้องคะกินบ่ได้เด้อจ้าแต่ว่ากระรอกมักหลายค่ะ
ส่วนหมาก
มีชื่อภาษาอังกฤษว่า acorn ค่ะพี่น้องคะกระรอกก็มักมาเก็บกินจ้ะพี่น้องคะน้องพิมมี่ปลูกไว้เป็นฮ่มเป็นเงาบ้านเฮาเนาะจ้าแล้วก็ใบกะโลนหมากกะโลนอยู่แบบนี้แหละจ้ะพี่น้องคะถือว่านะคะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินั่นเองจ้า
อากาศ
ช่วงนี้ก็กำลังดีจ้ะพี่น้องคะอยู่ในช่วงของฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนาะค่ะแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงก็สิตามมาจ้ะพี่น้อง ต่อจากนี้ไปนะคะก็สิได้เห็นบรรยากาศต้นไม้ที่เหลือแต่กิ่งแต่ก้านนั่นล่ะจ้ะพี่น้องคะจั่งใดก็จั่งติดตามเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเนาะค่ะ ชีวิตในฟาร์มชีวิตในชนบทอเมริกากะสิเป็นประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องกะสิบ่ค่อยเห็นบรรยากาศในเมืองในนาปานใดเนาะจ้าน้องพิมมี่กะสิพาเข้าแต่ป่าเข้าแต่ดงพู้นล่ะจ้ะพี่น้องคะไปวิวธรรมชาติวิวภูเขาแม่น้ำก็ว่ากันไปเนาะจ้าเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของครอบครัวน้องพิมมี่จ้านอกจากนี้แล้วนะคะ บรรยากาศในเมืองในนานะคะน้องพิมมี่ถ้าได้มีโอกาสไปก็สิถ่ายมาให้พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังนำเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ก็สิพากันแต่เข้าป่าเข้าดง ไปภูเขาไปวิวธรรมชาติประมาณนั้นล่ะจ้ะพี่น้องคะเพราะว่าส่วนตัวแล้วมักไปแบบนี้เนาะจ้าน้องพิมมี่บ่แปลกใจเลยเนาะค่ะว่าเป็นหยังหลายผู้หลายคนเพิ่นจั่งมักธรรมชาติ เนื่องจากว่าการใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติแบบนี้เนาะจ้าบ่ว่าสิเป็นภูเขาแม่น้ำป่าไม้มันรู้สึกผ่อนคลายได้อีหลีจ้าเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาจ้ะพี่น้องคะกะมาเติมเต็มกับธรรมชาติสูดอากาศให้เต็มปอดแบบนี้เนาะจ้าก็รู้สึกว่ามีพลังให้สู้หลายๆขึ้นนั่นเองจ้า ขอบพระคุณเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเด้อค่ะที่ติดตามรับชมนะคะเพจน้อยๆเพจนี้เนาะจ้าจั่งใดนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปวิดีโอของน้องพิมมี่นำเนาะจ้าและที่สำคัญนะคะกะคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปวิดีโอได้จ้ะพี่น้องคะน้องพิมมี่นะคะกะสิพยายามให้เต็มที่ที่สุดเนาะค่ะในการตอบคอมเมนต์และก็ปรับปรุงวิดีโอเจ้าของให้ดียิ่งๆขึ้นไปเนาะจ้าภาพสุดท้ายนี่น้องไก่น่ารักแฮงจ้ะพี่น้องคะฝากเป็นกำลังใจให้อีหลาในต่างแดนแบบนี้โดนๆเด้อจ้า